ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ชื่นชมสปิริตน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้น้องเนี่ยกระโดดขึ้นเวทีต่อที่อุดรธานีนะครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ใจ FC แฟนคลับไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานนี้น้องเนี่ยมีถ่ายภาพยนตร์คายอ้อ แล้วก็ต้องบอกว่าถ่ายทั้งวันจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนบินมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายภาพยนตร์กับพี่ๆนะครับ นักแสดงคายอ้อ และน้องเนี่ยก็ต้องบินกลับไปทำหน้าที่ต่อครับทุกคนที่จังหวัดอุดรเมื่อคืนนี้นะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยไปรอล้นสนามเลยทีเดียวครับ ที่ว่าการอำเภอประจักษ์นะครับศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี แทบจะไม่มีพื้นที่เลยทีเดียวครับ ต่างคนก็ต่างเฝ้ารอครับทุกคนจะได้เจอซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และหลายๆคนเนี่ยก็ทราบดีว่าน้องครับทุกคนบินมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะมามอบความสุขที่จังหวัดอุดรนะครับโอ้โหและวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวเท่านั้นแหละครับแฟนๆเนี่ยเฮกันยกใหญ่เลยครับ คือบางคนเนาะทุกคนคือบางคนเข้าใจอะว่าวันนี้เฮ้ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยถ่ายคายอ้อหรือเปล่า แล้วจะมาทันหรือเปล่า แต่ศิลปินคนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าสปิริตแรงนะครับ ไม่ว่าจะกี่งานกี่งานครับทุกคนน้องก็ทำหน้าที่ออกมาได้ดีแบบดีแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าแฟนเพจเกาะติดหมอลำดัง ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับ บอกว่าสู้สุดใจต้นแบบของศิลปินรุ่นใหม่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากรับบทหนักนะครับ แสดงเข้าฉากภาพยนตร์คายอ้อ ที่ถ่ายทำอยู่แถวคลอง 8 จังหวัดปทุมธานี ทั้งวันตกเย็นมานะครับ อุ๋งอิ๋งก็ต้องบินด่วนนะครับ ไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สนามนะที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จังหวัดอุดรธานี นี่แหละคือศิลปินต้นแบบส่งกำลังใจไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่แฟนเพจเกาะติดหมอลำดังนะครับ ได้มีการมาแชร์ออกไปนั่นเองครับท่ามกลางครับทุกคนศิลปินในวงเนี่ยก็แห่แชร์กันแบบรัวๆครับทุกคนด้วยความให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะด้วยความที่น้องเป็นคนที่ต้องทำหน้าที่หลายอย่างจริงๆครับทุกคนแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีงานทุกวันจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็น้องเนี่ยร้องเพลงแบบโอ้โหเสียงดีไม่มีตกอีกเช่นเคยนะครับแม้ว่าจะเหนื่อยทั้งวันครับทุกคนโอ้โหถ้าเป็นตัวเราเนี่ยจะสู้ได้ขนาดนี้ไหมเนาะทุกคนเนี่ยสู้จริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะและบอสโจโยมานินครับทุกคนก็มีการ ฝากฝังนะครับไปยังพ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็ครอบครัวของน้องด้วยนั่นเองครับให้ทำหน้าที่แทนนะครับในวันที่บอสโจเนี่ยไม่ได้อยู่ดูแลครับทุกคนอย่างวันนั้นที่ไปแสดงจังหวัดขอนแก่นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าพ่อโจเนี่ยก็ฝากฝังนะครับให้ครอบครัวของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนโดยมีการไปคอมเมนต์นะครับทางด้านพ่อเอกครับแม่หน่อยนะบอกว่า ทางนี้นะครับทุกคนกำลังแบบว่าดูแลงานอยู่ก็ฝากทางนั้นเบิ่งแยงลูกเต้านะครับทุกคนคือช่วยเหลือกันนั่นเองครับและที่สำคัญเนาะหลายคนอย่างที่บอกว่าเรียกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าบอสน้อยนะครับในวันที่พ่อโจไม่อยู่เนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำหน้าที่ดูแลวงแทนนั่นเอง อุ๋งอิ๋งบอกว่าเวลาที่พ่อโจไม่มาเนี่ยคนแน่นสุดๆนะครับแต่วันไหนที่พ่อโจมาเนี่ยคนน้อยนะ <laughs> พูดแบบแกล้งพ่อสำหรับเมื่อวานนี้นะครับนะแล้วก็วันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องเนี่ยแสดงอยู่ที่หน้าเทศบาลหนองบัวระเวงนะครับอำเภอหนองบัวระเวงจังหวัดชัยภูมิเมื่อคืนนี้เราก็เห็นเสี่ยนนท์เนาะได้มีการโพสต์นะครับคิวงานนี้อยู่นั่นเองครับซึ่งน่าจะเป็นใกล้ๆแถวบ้านเสี่ยนนท์หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เป็นคิวงานอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันที่ 25 อยู่ที่วัดศรีอุดมวงศ์นะครับตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับก็คือโซนอีสานยาวๆเลยนะครับทุกคนเนาะวันที่ 26 บ้านโจดหนองแกนะครับตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ27บ้านวัดหนองแวงตำบลหนองว่านะครับอำเภอบางลายจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็วันที่ 28 นะครับทุกคนวันที่ 28 นี้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้มีการแชทมาบอกอุ้มข่าวกระแสเหมือนกันเป็นคิวงานของหลวงปู่เสือนะครับทุกคนเป็นคิวงานของหลวงปู่เสือแล้วก็ทางทีมงานผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือมีการเหมารถตู้นี้เพื่อที่จะไปเจอลูกสาวด้วยครับทุกคนแล้วก็จะไป ช่วยนะครับทุกคนทางด้านหลวงปู่เสือเนี่ยขายบัตรด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็โอ้โหก็ถือได้ว่าแฟนๆขับน้องครับทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับวันนี้ยินดีใจแทนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนที่แฟนๆเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแห่เนาะแห่แบบให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเวลาเห็นน้องทำงานหนักแบบนี้ครับทุกคนก็เราเห็นมาหลายๆงานแล้วนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องมีการแบบสู้แบบนี้จริงๆอ่ะบางที2งานแบบงานกลางวันแบบทั้งวันแล้วก็ไปงานกลางคืนต่อทั้งคืนแบบนี้ครับทุกคนก็สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ เขาเรียกว่าอะไรอะดื่มน้ำเยอะๆแล้วช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยทั่วทุกจังหวัดเลยก็ขอให้น้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยกันแล้วกันเนาะเมื่อคืนนี้น่ารักมากนะครับน้องก็มาในลุคแบบอมวยนี่นะครับทุกคนก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรที่แบบว่า นะเป็นอะไรที่น่ารักมากเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนสำหรับลูกสาวเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้น้องเนาะสู้ๆต่อไปนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอุ้มอิ้มเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเวลาที่เห็นน้องอ่ะบนเวทีอ่ะเรารู้สึกเลยว่าคือน้องคลายทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คือเวลาที่น้องได้จับไมค์เนาะก็จะเป็นอีกคนนึงแล้วก็มีความสุขในการทำงานมากๆเนาะสำหรับเมื่อวานนี้เท่าที่พวกเราได้เห็นไปก็โอ้โหน่ารักมากแล้วก็เก่งมากๆด้วยแล้วเมื่อคืนนี้เสียงกรี๊ดคือแน่นมากๆเลยคืออย่างที่บอกนั่นแหละว่าบางคนคือเขาไม่ได้แบบเสพโซเชียลมากว่าเขาก็จะมองว่า สมมติว่าได้ยินข่าวมาว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งอยู่กรุงเทพอ้าวแล้วจะมาทันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแบบจะต้องถ่ายหนังด้วยอะไรเงี้ยด้วยแต่ทุกวันนี้โซเชียลแบบเร็วเนาะทุกวันนี้ก็คือแบบแจ้งเตือนกันได้ง่ายมากๆเวลาที่อุ๋งอิ๋งอยู่ไหนเวลาที่น้องทำอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่าแบบมีการแชร์เนาะว่าอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นเครื่องแล้วนะตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหนะครับทุกคนปังมากจริงๆอุดรธานีนะครับเนาะแล้วก็หวานฉ่ำสุดๆสำหรับลูกสาวเนาะก็มาในลุคสีชมพูฉ่ำๆสวยๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับอ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับไปยังเกาะติดหมอลำดังด้วยกันที่ได้มีการโพสต์นะครับรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กับพวกเราได้ชมแบบน่ารักน่ารักเนาะแล้วก็12 เพลงรวดนะทุกคนย้ำนะว่า12 เพลงรวดนะเมื่อคืนนี้ปังจริงอะไรจริงลูกสาวนะครับนะทำได้ยังไงนะทุกคนแล้วเสียงแบบไม่มีตกเลยอะนะครับทุกคน สุดมากจริงๆนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ต้องฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าใครที่อยู่เขตกรุงเทพมหานครช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะครับรวมถึงต่างจังหวัดด้วยโดยเฉพาะอาชีพหมอลำเลยหรือว่านักร้องศิลปินในตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้อุ้มอิ้มเองจะเอารูปบรรยากาศที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปขึ้นเนาะที่อุดรมาฝากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ